มาครับนี่ก็เป็นแม่พันธุ์ตัวต่อมาครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ยักษ์ครับผม นี่ชื่อแม่อะไรนะครับ
เพียงฟ้าครับ
แม่เพียงฟ้า
ครับ
ก็มีศักดิ์เป็นแม่ของน้องอะไรนะครับ
บุตราคำของพี่ต่อแล้วก็ น้องก้าวกัญญาครับ
บุษราคำแล้วก็ก้าวกัญญา
ครับ
อ๋อตอนนี้แม่บุษราคำก็อยู่ที่นี่ฮะ
อยู่ที่นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ดูแม่บุษราคำด้วยเนาะ
ครับผม
ปัจจุบันเขาอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
หกเจ็ดปีมันลูกสี่แล้วครับ
ลูกสี่เนาะ
ครับผม
สี่ก็ประมาณเจ็ดปี
ครับ
เจ็ดปีได้ แต่เป็นแม่พันธุ์ที่โอ้โห เรียกว่าส่งลูกดีมากเนาะแม่นี้
ครับ
เพราะว่าด้วยความใหญ่โตเนาะ
นี่ เอามาฝากผสม เจ้าไม้ครับตอนนี้
อ๋อ เอามาผสมกับเจ้าไม้
ครับผมเอาผสม
งานนี้ยักษ์เจอยักษ์แล้วครับ
ครับหมอมแมมหน่อยไม่ได้
ครับผม สำหรับเหล่ากอพันธุกรรมของเขาได้เป็นสายไหนนะครับ
คือเป็นลูกไอ้ล้านห้าแสนครับ
เป็นลูกของป่าล้านห้าแสน
ครับ
แล้วแม่ของเขาล่ะครับเป็นสายไหน
แม่เขาผมจำจำไม่ได้น่าจะเป็นทางอีสานเนี่ยนะครับ
อ๋อ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ควายที่
ครับ
อ่างใหญ่แล้วก็
ใหญ่ใหญ่แน่ครับตัวนี้
เต้านมเสมอลิบเลยครับ
ครับ
ก็เราเห็นผลงานการส่งลูกแล้วเนาะเรียกว่าส่งลูกนี่หายห่วงครับ
ครับ ครับ
ใส่กับพ่อไหนก็คือได้ลุ้น
ได้หมดนะครับ
ได้หมด <laughs> ได้หมดครับ
ได้หมด
พ่อไหนได้หมด จุดเด่นสิวุฒมองตรงไหนเป็นพิเศษครับตัวนี้
ลึกหนา อ่างใหญ่ครับ
อืม
ดู
ครับผม
อก ท้าย
ครบเครื่องเนาะตัวนี้
ครบ
เป็นแม่พันธุ์ที่ครบกระดานเขาก็ใหญ่ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเอาจริงๆแม่ควายตัวนี้เป็นควายที่ตัวใหญ่มากครับแต่เผอิญมาเสี่ยอุ๊ด <laughs> เสี่ยอุ๊ดจะเป็นจะเป็นคนไซส์ฝรั่งครับ
ดูหน้าครับช่อง
หน้าเขาดีมากทางเขาดีครับ
ครับ
ตัวนี้นี่ได้ได้มายังไงครับ
ตอนนี้ คือเสียนบินแบ่งให้มาครับ
อ๋อกำนันบินแบ่งให้
กำนันบิน ครับ
ที่ผมสังเกต ทุกตัวเลยครับที่ควายกำนันบินแบ่งให้นี่จะเป็นแบบทรงเขาเนี่ยจะเหมือนเหมือนเหมือนกันหมด
ครับคัด
คล้ายๆกันหมดเลยครับ
คัดมาแล้ว
คัดก็ คัดเป็นควายแม่ส่งลูกมาครับผม
ครับ
เสี่ยอุ๊ดก็โอ้ ได้มาหลายตัว แล้วก็อยู่ที่นี่จะมีผลงานของเขา
ครับ
กี่ตัวนะครับ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะได้ชมผลงานของเขาด้วยครับผม
ครับ
โอเคครับเสี่ยอุ๊ดครับเดี๋ยวไปชมผลงานของเขากันครับ
ครับ
นี่ครับผลงานของแม่เพียงฟ้าเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
บุษราคำ
บุษราคำเนี่ยคุณผู้ชม ดูผลงานของเขา โอ้โหใหญ่มากอันนี้เป็นแม่ควายยักษ์เลยครับตัวนี้
ครับน่าจะท้องแล้วไหมครับ
อ๋อน่าจะท้องแล้ว
น่าจะนะ
ก็ เสียต่อไปขอแบ่งจากคุณแม่มาครับหรือไง
ขอต่อจากบินครับบินไปซื้อบินไปซื้อแม่ลูกหมาพร้อมตัวนี้
อ๋อ
แล้วพี่ต่อก็ ไปเอาลูกมาก่อน
อ๋อ
ครับมันเป็นพ่อมันเป็นไอ้นี้เงินโพชัย
ตัวนี้นะครับป้อมเงินโพชัย
ครับผม
โอ้กระดานเขาใหญ่มากเนาะ
ครับหน้าดูดิ
ตัวผู้อาย
เดี๋ยว
พวกเขานี่ประมาณเจ็ดนิ้วเกือบแปดนิ้วผมว่า สูสีแปดนิ้วว่าผมว่า
คืบหนึ่งครับ
คืบหนึ่งตัวผู้อายครับ
อ่า
โอ้โห ดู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 ผลงานการส่งลูกของแม่เพียงฟ้า แล้วนะตอนนี้คือใส่กับเจ้าไม้ เอามาผสมได้กี่วันแล้วนะครับ
เพิ่งเอามาครับ
เพิ่งมาเนาะ เดี๋ยวก็รอผ่านรอบ ยักษ์จะเจอกับยักษ์แน่นอนครับงานนี้เราเห็นผลงานหน่อยครับผลงาน ของเขาละ กระดูกแข้งขานี่เท่าตัวผู้จริงๆอะ
ครับ
ไปสูงไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ตัวนี้น่าจะร้อยหกหกสิบ หกสิบบวก
ร้อยหกสิบบวกเนาะ ร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบหกไปนู่นละมั้ง
น่าน่าน่าจะประมาณนี้ครับ
ดูจากสายตา
ต้องถามเจ้าของ
ครับผม โอ้โหหน้าอกนี่ใหญ่มาก
ใหญ่ๆครับ
ก็แสดงว่าคุณแม่นี่โอ้โหได้แม่พันธุ์ชั้นเลิศเลยเนาะ
ครับ
ไปประจำการ ดูดิ โอ้ต้องบอกว่าเกินเลเวลเลยครับผม นี่ครับแม่พันธุ์ตัวต่อมา ตัวนี้ชื่อแม่อะไรนะครับ
แม่หยาดทิพย์ครับ
แม่หยาดทิพย์
ครับ
เป็นสายไหนครับเนี่ย
ดาวเหนือครับ
เป็นลูกของดาวเหนือ
ครับลูกของดาวเหนือ
โอ้โหเนื้อหนังครับด้วยความที่ว่าดาวเหนือนี่
ครับ
เนื้อหนังดีอยู่แล้วครับ
เนื้อหนังดี ดูนะ
ก็ออกมาเป็นตัวนี้ หน้าตาก็คล้ายๆดาวเหนือเลยครับ
ครับ
แม่พันธุ์ยักษ์ใหญ่ แม่พันธุ์ใหญ่จริงๆเนาะแต่ละตัว <laughs> คือคัด คัด
อันนี้เอามา
เก็บไว้ละ
<coughs> ผสมเจ้าไม้อีกตัวมาฝากเขาไว้
อ๋อตัวนี้ก็
ฝากผสม
ฝากผสมกับเจ้าไม้
ครับ
ยักษ์ชนยักษ์ครับ ว่า เราก็เห็นผลงานของเจ้าไม้เนาะหลายต่อหลายตัว
ครับ
ก็คือจินตนาจินตนาการนี่มองว่ายังไงครับทำไมถึงมาใส่กับเจ้าไม้
คือผมให้คืออยากเห็นไงว่า
อืม
มันจะใหญ่ขนาดไหน
ครับ เอายักษ์มาใส่กับยักษ์มันจะ
ใช่ครับดู
มันจะยักษ์ขนาดไหน
มันจะยักษ์ขนาดไหน
โอ้แต่
คืออย่างนี้ตัวมันเก็บรายละเอียดดีอยู่แล้วแล้วเจอบวกกับเจ้าไม้ไปด้วยให้ลูกแบบเด็ดขาด
ครับผม อืม ว่าเจ้าไม้ส่งลูกนี่ส่งลูกแบบ พุ่งจริงๆครับ
ใช่ครับ
เราเห็นผลงานหลายตัว ก็ณปัจจุบันนี้โอ้โหซื้อขายกัน หลายหลายล้านแล้วครับผลงานลูกเจ้าไม้
ดูท้ายดูอะไรโอ้โห
นี่ครับด้านท้าย โอ้สุดเบอร์เลยครับตัวนี้
สุด
ท้ายดีมากกล้ามเนื้อดีมาก อายุกี่ปีนะครับ
ประมาณห้าหกปีน่าจะได้ครับ
อ๋อ มันห้าหกปี
ลูกมัน สองตัวแล้วครับแล้วก็กำลังจะมาผสมเนี่ย
ครับ
เข้าตัวที่สามถ้าเกิดผสมนี่ติดนะครับเข้าท้องที่สาม
อ๋อ สองตัวนี้อยู่ที่ฟาร์มเหรอครับเรื่อง
ครับอยู่ที่ขายไปตัวแล้วแล้วก็อีกตัวอยู่ที่ฟาร์ม
อ๋อขายไปเท่าไหร่ครับลูกเขา
คือตัวนี้แบ่งจากพี่กลมา พี่สกลที่อยู่สารคามครับ
ครับผม
ครับ แบ่งกับพี่สกลมามันเป็น ซื้อซื้อติดมาตัวผู้แล้วขายขายไป
อืม
ขายไม่รู้เขาขายไปไหนทางอีสานนะครับ
ครับผม
แล้วก็ มันท้องมาด้วยท้องรุ่งเพชรมา ก็มาออกที่ฟาร์มเป็นตัวเมีย
อ๋อ ครับผม
ครับ
ได้ผลงานกับรุ่งเพชรเป็นตัวเมีย
ครับอยู่ที่ฟาร์มครับ
ก็รุ่งเพชรก็เป็นกระดูกโครงสร้าง
ครับ
มาเจอกับเนื้อหนังก็ลงตัวพอดีอะเนาะ
ครับ
โครงสร้างมาใส่กับเนื้อหนัง เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอดูผลงานครับ
ครับ
กับเจ้าไม้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ ผมว่ายังไงก็ยักษ์
ได้ลุ้นแน่นอนครับ
คือ ยักษ์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับแต่จะยักษ์ออกมาทรงไหนนี่แหละครับ แต่คำว่ายักษ์นี่ยักษ์แน่นอนครับเพราะว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ คราวนี้เข้ามาเยี่ยมชมในฟาร์มครับ อย่างโซนนี้ครับผมจะเป็นแม่สายไหนครับ
อันนี้ก็คือเป็นแม่ของแต่ละสาย เป็นลูกของแม่ของลูกที่มาจากขาท่อนซุง
อืม
แล้วก็ลูกของเจ้าบิ๊กที่ว่าไปประกวดได้ที่สาม
อ๋อ
คือชื่อแม่ทองพันช่างอยู่ล็อกโน้น
อยู่ล็อกโน้นนะครับ
ใช่เพราะว่า ผสมไปแล้ว อันโน้นผสมโชคกระบี่ไป
อ๋อใส่กับโชคกระบี่
ใส่กับโชคกระบี่คิดว่าน่าจะผ่านแล้วประมาณใกล้สองรอบแล้ว
อ๋อ
เช็ครอบน่าจะรอบที่สองใกล้จะผ่านแล้ว
คุณแม่เห็นอะไรในตัวของโชคกระบี่ครับทำไมใส่กับโชคกระบี่
โชคกระบี่คือ ที่แม่ใส่โชคกระบี่เป็นบางตัวที่ว่าเลือดชิดกับเงินแท้มาเปลี่ยนเพราะว่าลูกของบิ๊กเนี่ยเขาจะเลือดชิดกับเงินแท้
อ๋อ ครับผม
แม่ก็เลยต้องเปลี่ยนสายพันธุ์ใส่ของโชคกระบี่เพราะโชคกระบี่แม่จะชอบตรงที่ว่าเขา
อ๋อ
เป็นพันธุกรรมที่ สูงและโครงสร้างเขาดี
ครับผม
หน้าตาก็ ก็ดี
ครับส่งลูกเงินล้านหลายตัว
ส่งลูกใช่เห็นลูกเงินล้านเขา มีหลายตัวแต่ก็พ่อพันธุ์อย่างอื่นก็ดีแต่ก็เลือกใส่เป็นบางตัวไว้
<laughs> ครับผม อืมครับครับ
พ่อพันธุ์ของฟาร์มอื่นก็ดี
ครับผม
มีหลายตัวอยู่ แล้วก็ลูกของแม่ดาวเหนือ ลูกของรุ่งเพชรก็มีอยู่ในคอกนี้เป็นเพศเมีย
อ๋อ ครับผม เนี่ยครับก็สืบสายเลือดสืบเหล่ากอได้ทุกตัวเนาะคุณแม่เนาะ
ได้ทุกตัวเลย
ครับผม นี่ครับเรามาด้านนี้ ด้านนี้เป็นสายไหนครับเนี่ย
ด้านนี้ก็ลูกเจ้าเงินที่ เป็นน้องของบุตราคำตัวล่าสุด
อ๋อ น้องบุษราคำตัวล่าสุด
ตัวล่าสุด เป็นลูกของเงินแท้
ครับผม
น้องตัวสุดท้อง
เนี่ยครับ เราเห็นวันนี้คือเราเห็นผลงานเงินแท้หลายตัวครับคือจ่ายลูกนี่ ไม่ไม่เลือกแม่ครับคือ จ่ายลูกดีทุกตัวครับเจ้าเงินแท้ เราชมมาสองฟาร์ม ยังแม่นี้แหละครับเป็นไซส์ไหนครับเนี่ย
แม่นี้
ลูกซูโม่ ลูกซูโม่ค่ะ
ตัวนี้ลูกซูโม่
ลูกเจ้าซูโม่ โอ้แม่นี้กระดูกใหญ่มาก
แม่เขาเป็นเหล่าบ้านลุงติ๊ก
อ๋อแม่เป็นควายเหล่าบ้านลุงติ๊กเลย
เป็นลูกของแม่หงหยก ที่เคยอยู่กับผู้ใหญ่แคท
อ๋อ โอ้กระดูกนี่สุดเบอร์จริงครับตัวนี้ <laughs> กระดูกใหญ่มากผสมหรือยังครับเนี่ย
ผสมเจ้าเงินแท้ไปแล้วค่ะ
อ๋อใส่กับเงินแท้ เอาละคุณผู้ชมครับ ยักษ์ชนยักษ์เดี๋ยวมาดูผลงานครับจะออกมาเป็นตัวยังไง ยักษ์ชนยักษ์แล้วครับงานนี้ คราวนี้ไปด้านโน้นครับคุณแม่ครับ นี่ครับตัวนี้เป็นสายไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ ลูกแม่คือแม่สายเลือดปัง
อ๋อ
ตัวนี้แม่สายเลือดปังที่ลูกคือลูกตัวที่ถ่ายมาตะกี้ที่ลูกชื่อลูกลูกโชคกระบี่
อ๋อ โอ้แม่ใหญ่มากตัวนี้
สายเลือดคือแม่ปังแปดริ้วสายเลือดปัง
ครับผม
แล้วก็เขามีลูกเพิ่งออกมาอีกหนึ่งตัวเป็นลูกของเงินแท้
ครับผม
เพศผู้
อืมครับ โอ้กี่วันครับเนี่ยลูก
ลูกเพิ่งออกมาได้ประมาณยี่สิบวัน
ครับผม โอ้ยักษ์ชนยักษ์อีกแล้ว <laughs> แม่พันธุ์แม่ตัวนี้ใหญ่มาก ก็คือเป็นแม่คัดไว้เหรอครับคุณแม่หรือไง
แม่คัดเพราะในฟาร์มเนี่ยจะไปเป็นแบบเหมือนแม่พันธุ์สายพันธุ์ที่คัดแล้วก็มีพันธุกรรมหมดทุกตัว
อ๋อสืบสายเลือดได้ทุกตัว
สืบสายเลือดหมดทุกตัวเลย
คือถ้าได้ใครได้ควายจากที่นี่ไปก็ได้ต้นสายพันธุกรรมดีๆเลยเนาะ
ใช่ที่นี่คือเป็นสายพันธุ์เก่าหมดเลยส่วนมาก
ครับผม เหล่าอุทัยแท้ๆครับ เดี๋ยวไปดูตัวไหนต่อดีครับ
อันนี้คือแม่ข้าวหอม
ข้าวหอม
อันนี้คือแม่ข้าวหอม
ครับผม
ลูกเขาคือมีลูกเขามีลูกเล็ก
อ๋อ ลูกอยู่ด้านในโน่น
อ่า ลูกอยู่ด้านในอันนี้คือแม่ข้าวหอม
ครับผม ลูกกับพ่อไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ จำจำพ่อไม่แม่นตัวนี้นะพ่อพอดีเหมือนพ่อเขาเป็นพ่อ ฝูงธรรมดาไม่ไม่ใช่ของลูกเจ้าเงินตัวเนี้ย
อ๋อ
ทับของพ่อฝูงธรรมดามา
แต่แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ ใหญ่มาก โอเคครับชมตัวไหนต่อครับ นี่คอกนี้
คอกนี้คือลูกของเงินแท้ทั้งคู่เลย
อ๋อ
ตัวนี้คือแม่พลอยสายเลือดแม่เหลือง
แม่เหลือง
ใช่สายลูกแม่เหลืองตัวนี้
ครับผม
สายเลือดของแม่เหลืองแล้วก็ลูกเขาก็คือลูกของเงินแท้
อืม
ลูกอายุประมาณ หกเดือน
ครับผม
ตัวนี้ก็คือแม่ฟ้าใส
แม่ฟ้าใส
อันนี้แม่ฟ้าใส
ลูก ลูกของตัวไหนครับแม่ฟ้าใส
แม่ฟ้าใสนี่เป็นลูกของเหล่าอุทัย
อ๋อ อันนี้เราก็จะเห็นลูกของเจ้าเงินแท้หลายตัวเนาะก็คือพ่อพันธุ์ของเรามันจ่ายลูกดีแล้วเห็นผลงานแบบจ่ายลูกนิ่งแล้วก็แทบจะไม่ต้องไปหาพ่อพันธุ์ที่อื่นเข้ามาเลยครับก็ใส่พ่อพันธุ์ของเรา
เพราะส่วนมากลูกเล็กๆที่เกิดในนี้ก็จะเป็นลูกของเงินแท้กับเกือบทุกตัวเลย
อ๋อ
มีแม่ดาวเนี่ยที่ลูกเป็นลูกของลูกโชคกระบี่
ครับผม
แต่เป็นตัวผู้
ครับ ครับผมอันนี้แม่สายไหนครับเนี่ย
ตัวนี้แม่สายกล้วย
ป่ากล้วยหนองบัว
อ่าฝากกล้วยหนองบัว
เนี่ยครับควายที่นี่จะแบบว่าอ่างใหญ่ๆครับเล็บใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆ ก็คัดเลือกแม่ควายนี่เลือกจากอ่างเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่เพราะว่าส่วนมากเลยจะเป็นที่เลือก เลือกดูความแบบ ความสมดุลของตัวก็คืออ่าง แล้วก็เรื่องเนื้อตัว
ครับผม
ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นอันนี้ท้อง ท้องเจ้าหนึ่งอยู่
อ๋อ
เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งของความต้นไม้ใหญ่
ครับผม
ตอนนี้ท้องอยู่หกเดือนแล้ว
หกเดือนใกล้เห็นผลงานแล้ว
หกเดือน แม่เขาใส่เลือดเจ้ากล้วยแต่ใส่เจ้าหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้เพราะว่าคอกอยู่ใกล้กัน
อ๋อ
ก็เลย
ลูกนี่เป็นลูกตัวไหนครับเนี่ย
ตัวที่นอนอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ตัวที่นอนนั่นลูกของ ฟ้าประทาน
อ๋อเป็นลูกฟ้าประทาน
ใช่ตัวผู้ฟ้าประทาน
ตัวผู้ด้วย
ของบิน
ของกำนันบินบรบือ่
ใช ของบิน
โอ้แม่ใหญ่ใส่กับฟ้าประทานเข้าไปก็ ไม่ต้องสืบแล้วครับคุณผู้ชมครับ ยักษ์แน่นอนครับตัวนี้
เขาใหญ่มาก
ทรงเขานี่เด่นมาก่อนเลย
ตัวนี้คือแม่ค้ำ
แม่ค้ำ
แม่ค้ำเป็นสายเลือด มีสายเลือดมูล่าเป็น แม่ผ่านแม่สายเลือดมีเลือดผสม
อ๋อ ครับมีเลือดผสมเนาะ
ใช่มีอยู่
เลือกเอามาพัฒนา
เอามาพัฒนา
เป็น
ตัวนั้นก็คือแม่กาแฟคือลูกเขาลูกของแม่ค้ำ
อ๋อนี่แม่ลูกอยู่ด้วยกันนี่
แม่ลูกอยู่ด้วยกัน
แม่ยักษ์ครับผม <laughs> แม่ยักษ์อ๋อแม่กาแฟนี่เป็นลูกกับพ่อไหนนะครับ
เป็นลูกของ พายแก้ว
อ๋อเจ้าพายแก้ว
ลูกของพายแก้ว
ที่เราถ่ายให้ชมเมื่อ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ นี่คือผลงานเจ้าพายแก้วใส่กับแม่ใหญ่ๆออกมาก็ ออกมาเป็นยักษ์ครับผม
แล้วน้องน้องของกาแฟก็คือตอนนี้ไปอยู่ที่ลำปาง
<laughs> อ๋อ
พอดีมี คนที่เขาชอบมาขอแบ่งไป
ครับผม
เป็นลูกของเงินแท้เขาขอแบ่งไปน้องเขาตัวผู้ ตอนนี้ไปอยู่ที่ลำปาง
อ๋อแบ่งไว้ที่ลำปาง
แบ่งไปที่ลำปางพอดีเขา
ที่ฟาร์มไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าชื่อฟาร์มเขาชื่อฟาร์มอะไรอะนะ
อ๋อแต่แบ่งไปอยู่
เขามาขอแบ่งไปหนึ่งตัว
ขยายเผ่าพันธุ์ที่ภาคเหนือ
ไปอยู่ภาคเหนือ
ครับผม
เป็นแม่สายต่าง
ครับ นี่มาด้านนี้ครับผม
ด้านนี้ก็คือเป็นแม่สายต่างเหมือนกัน
อ๋อสายต่างเหมือนกัน
สายต่างเหมือนกัน
คุณแม่ครับขออนุญาตถามเป็นความรู้ให้พี่น้องเราหน่อยครับทำไมถึงเลือกใช้สายต่างมาพัฒนาควายครับ
สายต่างนี้คือถามว่าให้ลูกดีไหมเขาให้ลูกดีแล้วเป็นแม่สายเก่าที่ของจังหวัดอุทัย ที่แบ่งมาจาก
อ๋อ
ลุงเหว่า
ครับผม
คือหลายปีมากแล้วแบ่งมาคือเขาให้มาก็เราก็แบ่งมาพัฒนาเพราะว่ามันหายากมาก
ครับคือไซส์ใหญ่ๆนี่โอ้โห ผมว่ามีน้อยตัวนะครับไซส์ควายแม่พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ
สูง แม่สายต่างในสูงอยู่ประมาณร้อยหกสิบ
เนี่ยครับ
สูงร้อยหกสิบ
สูงมากกระดูกนี่เบ้อเร่อเลยเนาะคุณแม่เนาะ
กระดูกใหญ่กระดูกใหญ่มาก
กระดูกใหญ่มาก อันนี้มีลูกอยู่ที่นี่กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
มีลูกอยู่ที่นี่ก็คือ ประมาณ หกตัว
ประมาณหกตัว
ลูกเขาที่ขายไปมั่งแล้วก็ที่อยู่ที่คอกมั่งแล้วก็เขาขอแบ่งไปแต่ละที่มั่ง
อ๋อ
ลูกเขามีประมาณหกตัว
ครับผม นี่ครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการพัฒนา สายต่างก็พลังน้ำนมครับเราก็จะได้ควายใหญ่ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ เอาใหญ่ ใหญ่ไว้ก่อนครับความงามค่อยเติม อย่างแม่ลูกคู่นี้แหละครับ
แม่ลูกคู่นี้ก็เป็นลูกของ เจ้าห้าแสน
อ๋อเป็นลูกของเจ้าห้าแสน
ใช่ตัวเนี้ย
แม่เป็นลูกของเจ้าห้าแสนครับ
ลูกตัวลูก
อ๋อตัวลูก
เป็นลูกของห้าแสน
ตัวลูกเป็นลูกเจ้าห้าแสน
แม่คือสายเลือดปานสุรินทร์
อ๋อแม่เป็นสายปานสุรินทร์ ผู้อ่างดีทุกตัวเนาะแม่พันธุ์ <laughs> คุณผู้ชมลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับในการพัฒนาควายไทยเพราะว่าการคัดเลือกนะครับเลือกจากอ่าง ผลงานลูกก็ออกมานะครับเป็นตัวที่เราได้เห็นกันนี่แหละครับ อ่างใหญ่ใจลูกก็ใหญ่ครับผม
ตัวนี้สายเลือดของเทพมงคล
เทพมงคลของ
ของบิน
กำนันบินบรบือ
ของกำนันบินบรบือ
โอ้ ก็จะได้ ควายจากเหล่ากำนันบิน มาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่า เสี่ยอู๊ดก็ <laughs> สนิทกับกำนันบิน
หลายตัว
เสี่ยอู๊ดก็ไปแบ่งมาหลายตัวครับที่นี่ก็ได้มาเหมือนกัน แล้วตัวที่นอนอยู่ล่ะครับ
ตัวที่นอนอยู่นั่นก็ สายเลือดของเขาตัวนั้นแม่จำไม่ได้
อ๋อ
สายเลือดตัวนั้น
ครับผม
แม่จำไม่ได้เพราะว่ามันเยอะหลายตัวมาก <laughs> เป็นไฟในคอกนี่แหละไฟในคอกที่
ครับผม อย่างที่นี่ที่นี่นี่มีแบ่งแบบว่า หลักประมาณไหนครับพอจะแง้มแง้มได้ไหมคุณแม่ หลักแสนหลักล้าน
ตั้ง ตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปเลยตั้งแต่หนึ่งแสนขึ้นไป ที่นี่มีแบ่ง
อ๋อ มีแบ่งหลักแสนครับผม
แบ่งทุกตัว
ถ้าราคาตรงกันไม่มีห่วงครับคุณผู้ชมครับขอให้ชอบก่อนนะคุณแม่เนาะ
ขอให้ชอบอย่างเดียวมาดูขอให้ชอบ
ครับมาดูชอบแล้วก็แบ่งกันได้ครับ สมบัติผัดกันชม ลูกของตัวไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกของฟ้าใสเป็นลูกของเงินแท้
อ๋อลูกเงินแท้
ตัวนี้เป็นลูกของเงินแท้
ครับผม ก็จะเป็นเหล่าเหล่าเจ้าเงินแท้เลยเนาะที่นี่
ส่วนมากคือเหล่าเงินแท้แล้วก็ส่วนมากเงินแท้นี่จะให้ลูกตัวเมียเกือบทุกตัว
ครับผม
ที่อยู่ที่คอกนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวทั้งหมดของฟาร์มปอวันชัยฟาร์มครับซึ่งก็เป็นเหล่าควายยักษ์ควายใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศไทยคือเลี้ยงควายมาตั้งตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ เป็นอีกหนึ่งเหล่าที่ พี่น้องในวงการให้การยอมรับครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับคุณแม่เป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติต้อนรับบอย ทีซีส่องโลกเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาชมสุดยอดพันธุกรรมดีๆครับที่นี่ครับผม เราทั้งสองคนก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ